สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อี พี นี้นะครับขออนุญาตนำเสนอ รูปหล่อหายากของหลวงพ่อสงฆ์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เป็นรูปหล่อพิมพ์ใหญ่นะครับผม รุ่นอาบน้ำแร่นะครับ นี่ สุดคลาสสิกมากเลยนะครับเป็นการ หล่อแบบคลาสสิกมากนะครับที่สำคัญนะครับมวลสารรุ่นนี้ถือว่าเป็น มวลสารที่สุดยอดอีกอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับผม นี่ก้นเป็นแบบนี้นะครับ มวลสารนะครับประกอบด้วย ทองคำเงินทองแดง เจ้าน้ำเงินนะครับชินสังกะสี เหล็กสลายตัวนะครับปลอดและดีบุกนะครับรวมเก้าอย่างนะครับผม นอกจากนี้ยังผสมด้วยแร่พิเศษอีกเจ็ดชนิดนะครับ นั่นก็คือโคตรเหล็กไหลนะครับเหล็กน้ำพีแร่เกาะล้านแร่เขาเขียวนะครับแร่เขาแดงนะครับข้าวต่อพระร่วง และอุลกมณีนะครับ จำนวนสร้างน้อยนะครับน่าจะมีประมาณสามร้อยองค์นะครับผม นี่ นี่ อันนี้มาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ ถึงว่าจะหล่อด้วยกรรมวิธีโบราณนะครับทำให้ หล่อออกมาไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าดูจากมวลสารแล้ว สุดยอดมากนะครับรุ่นนี้นี่บริเวณนี้นะครับเป็นพายเงินเลยนะครับ นี่ถ้าได้ส่องตัวจริงแล้วจะจะ มีเสน่ห์น่าหลงไหลมากนะครับผม ด้วยมวลสารนี่สุดยอดแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะครับหลายชนิดรวมกันนะครับ นี่มีรอยยุบรอยย่นนะครับ ขี้เบ้านะครับ นี่ มวลสารมันมากนะครับถ้าได้ส่องนะครับนี่ นี่ด้านข้างเป็น นี่เป็นเบ้าประกบนะครับ นี่ ถ้าได้ส่องแล้วจะมันมากนะครับ มีรอยตามมุ้งนะครับนี่ นี่ มวลสารรุ่นนี้จะจะไม่ค่อยเข้ากันนะครับ เนื่องจากเป็น เป็น พิธีแบบโบราณนะครับ แล้วก็ ใช้ส่วนผสมหลายอย่างนะครับ ในการเล่นแร่แปรธาตุนะครับผม รุ่นนี้ก็ได้ หลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสกด้วยนะครับผม นี่ตรงนี้ขึ้นเป็นเกล็ดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเกล็ดเลยนะครับ นี่ ได้ดีนอกดีในเลยนะครับรุ่นนี้ คลาสสิกมากนะครับได้สองตัวจริงนะครับ นี่ นี่บริเวณก้นเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นก้นปาด ก็เป็นรอย แบบนี้นะครับ นี่มวลสารนะครับ ถ้าได้ส่องน้ำมันมากนะครับ สร้างน้อยนะครับ ประสบการณ์ดีนะครับผม นี่ สุดยอดของหายากของหลวงปู่เลยนะครับ นี่ พุทธคุณนะครับ ครบทุกด้านนะครับผม ดีนอกดีในนะครับ ทั้งมวลสารแล้วก็พิธีการปลุกเสกนะครับ พุทธคุณแคล้วคลาดนะครับ คงกระพันจาตรีเมตตานะครับ ครบทุกด้านนะครับผม นี่ ราคาเล่นหานะครับ ราคาเล่นหาก็ประมาณ หลักหมื่นต้นๆนะครับผม นี่สวยๆก็มี ก็ต้องมีหลัก หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นนะครับผม ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรรวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรนะครับ มาให้รับชมกันอีกนะครับผมโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ